Fortuner สองจุดสี่ จี เอส นะคะ ตัวนี้มีโปรโมชั่นนะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่ดาวน์ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปผ่อนสี่ปีนะคะ รับไปเลยดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ค่ะ แล้วก็มีส่วนลดให้ด้วยนะคะ แล้วก็ของแถมค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องติ๋วผู้หญิงขายรถค่ะ วันนี้นะคะ ติ๋วก็จะพานำชมรุ่นนี้เลยค่ะแทนแทนเป็นเจ้าตัว Fortuner สองจุดสี่ เอส นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น กับอีก หนึ่งพัน บาทนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะคะ ซึ่งราคาปกติแล้วนะคะ ถ้าเป็นสีดำหรือสีปกติทั่วไปนะคะ ที่ไม่ใช่ขาวมุก จะราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่น กับอีก เก้าพัน บาทนะคะ แล้วสีขาวมุกเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะนะคะ เดี๋ยวติ๋วจะพานำชมนะคะ ว่าตัวรุ่น Fortuner สองจุดสี่ เอส เนี่ยค่ะมีอะไรแตกต่างกับตัว สองจุดสี่ จี บ้างนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเริ่มต้นเลยนะคะ ก็คือเป็นตัว Fortuner สองจุดสี่ เอส ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากได้ Fortuner นะคะ แล้วก็ในราคาที่เบาๆนะคะ สบายกระเป๋าก็จะเป็นตัวรุ่นนี้เลยค่ะนะคะ เป็นตัว Fortuner สองจุดสี่ เอส นะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะคะว่า มีอะไรแตกต่างบ้างจากตัวรุ่น G เนาะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ เดี๋ยวติ๋วจะพานำชมในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของตัวด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับตัวไฟ Bi Beam แอล อี ดี Projector นะคะ แล้วก็ไฟ Daytime Running Light นะคะ ในส่วนของตัวรุ่นตัวนี้นะคะ ติ๋วลืมแจ้งไปนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์อยู่ที่ สองจุดสี่ นะคะ ดีเซลนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับหนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สี่ร้อย แรงบิดนิวตันเมตรนะคะ ตัวรุ่นนี้นะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ แล้วก็นะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ให้แล้วเรียบร้อย ไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่เลยนะคะ ในส่วนของตัวด้านหน้านะคะ ของตัวรุ่น Fortuner สองจุดสี่ เอส นะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ ก็จะแต่งสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แต่ลูกค้าท่านไหนอยากจะแต่งเป็นแบบ จี อาร์ ก็มีเช่นกันนะคะ อยากจะแปลงหน้าให้เป็นแบบ จี อาร์ ก็มีเช่นกันนะคะ ก็ดูในคลิปในช่องของติ๋วข้างล่างได้เลยนะคะ ติ๋วก็มีแปลงในส่วนของแปลงหน้า จี อาร์ เช่นกันนะคะ ในส่วนของตัวรุ่นนี้นะคะ ราคาย่อมเยาเลยค่ะนะคะ แล้วก็เรามาดูในส่วนของตัวล้อแม็กกันนะคะ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ มาพร้อมกับขอบ สิบเจ็ด ค่ะนะคะ เป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินตัดดำแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราเดี๋ยวเราดูในส่วนของตัวด้านข้างกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันนะคะ ตัวรุ่น สองจุดสี่ เอส นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะเป็นกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยว เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมีตัวระบบ บี เอส เอ็ม นะคะ ก็คือเป็นตัวระบบมุมอับนะคะ เวลาที่รถเข้ามาใกล้นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์เตือนตรงข้างๆกระจกนะคะ เป็นสัญลักษณ์เตือนอยู่นะคะ ตัวนี้นะคะให้มาแล้วนะคะ ในส่วนของตัวรุ่น สองจุดสี่ Fortuner S นะคะ ยัดในส่วนของตัวมันนี้มาแล้ว แต่ว่ารุ่นนี้นะคะจะยังไม่มี Push Start แล้วก็ Smart Entry นะคะ ก็ยังจะเป็นกุญแจแบบคีย์ปกติเลยนะคะ ในส่วนของตัวรุ่นนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูภายในพร้อมๆกันนะคะว่าในส่วนของตัวภายในตัว สองจุดสี่ S เนี่ยมันจะเป็นยังไงแตกต่างกับตัว สองจุดสี่ จี ยังไงค่ะไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในในส่วนของตัวรุ่น สองจุดสี่ เอส กันนะคะ รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับภายในสีดำนะคะ แล้วก็เบาะหนังนะคะเป็นแบบเบาะผ้านะคะ เกรดพรีเมียมเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ มาพร้อมกับ มัลติฟังก์ชันแล้วเรียบร้อยนะคะ มี กดรับสายวางสายเรียบร้อยสั่งการด้วยเสียงแล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตัวรุ่นนี้นะคะ ตัวเริ่มต้นของเรานะคะ มีทุกอย่างเลยนะคะ ฟังก์ชันตรงพวงมาลัยนะคะ แล้วก็นะคะภายในนะคะเป็นสีดำขนาดหน้าจอนะคะ ก็เท่ากันกับตัวรุ่น G เลยเนาะ ขนาดหน้าจออยู่ที่ประมาณ สิบจุดสองห้า นิ้วนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัว Air Auto ให้แล้วเรียบร้อยนะคะนี่นะคะ ก็จะเป็นแบบ Air Auto นะคะ ภายในนะคะ ก็จะดูสปอร์ตนิดนึงนะคะ เป็นแบบออกแนวสปอร์ตสปอร์ตนะคะ เป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมทาง Toyota ใส่เข้ามานะคะ แล้วก็นะคะที่สำคัญตัวนี้มานะคะ ในส่วนของตัวรุ่นตัว G นะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องผู้โดยสารด้านหลังกันนะคะ คุณลูกค้าจ๋า อันนี้จะเป็นในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ นั่งสบายมากๆเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ มีที่วางแขนให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นั่งพักแขนแบบนี้นะคะ สบายมากๆเลย แล้วมีแอร์ด้านหลังนะคะ เย็นแน่นอนค่ะ แล้วที่สำคัญค่ะ มีนี่ที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะคะออยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ แล้วก็มีตัวเสียบปลั๊กให้ด้วยนะคะสำหรับคนที่นั่งข้างหลังนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีที่ชาร์จแบตนะคะ มีแน่นอนนะคะ ก็คือด้านหน้าก็มีที่ชาร์จให้ ด้านหลังก็มีที่ชาร์จให้นะคะ ก็จะนั่งสบายๆแบบนี้เลยนะคะ Fortuner นะคะ เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ สามารถนั่งได้ตรงแถวหน้าแถวกลางแล้วก็แถวท้ายนะคะ ด้านท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะภายในจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ รุ่น S นะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัวด้านหลังกันนะคะ ตัวรุ่น Fortuner สองจุดสี่ เอส นะคะ ตัวรุ่นรุ่นด้านหลังนะคะ อย่างที่คุณลูกค้าเห็นนะคะ ก็จะมาพร้อมกับไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัว Fortuner นะคะ เป็นสีดำพิมพ์เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ แล้วตัวนี้นะคะจะยังไม่มีฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ก็จะเป็นเหมือนรุ่นเดียวคล้ายๆกับตัว G นะคะ ก็คือยังไม่มีฝาท้ายไฟฟ้านะคะ เราก็คือเปิดแบบนี้เอานะคะ ก็จะใช้วิธีเปิดแบบนี้เอาอ่ะเดี๋ยวดูภายในห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ในส่วนของตัวท้ายนะคะ ก็คือสามารถนั่งได้เจ็ดที่นั่งเนาะ อันนี้เราเราพับขึ้นนะคะ ในกรณีที่ไม่มีคนนั่งด้านท้ายเนาะ ก็พับขึ้นก็สามารถใส่ของได้เยอะแยะมากมายขนาดนี้เลยนะคะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะ ในส่วนของตัว Fortuner นะคะ เป็นรถอเนกประสงค์นะคะสำหรับรถครอบครัวเลยนะคะ แล้วก็กดปิดปกติเลยนะคะ ปิดเลย แล้วตัวนี้นะคะมีกล้องมองหลังมาให้แล้วนะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ แต่ยังไม่มีเซ็นเซอร์มาให้นะคะ แต่สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะคะ ตัว Fortuner สองจุดสี่ เอส นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เผื่อคุณลูกค้าท่านไหนนะคะกำลังลังเลเนาะว่าจะซื้อรุ่นไหนดีนะคะ ซื้อตัว G ซื้อตัว S หรือซื้อรุ่นไหนดีนะคะ ก็เผื่อดูในช่องติ๋วผู้หญิงขายรถนะคะ ก็จะได้ดูเรื่อยๆเนาะมีหลายรุ่นเลยนะคะ ในส่วนของตัว Fortuner นะคะ ติ๋วทำไว้หลายรุ่นมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Fortuner สอง ตัว Fortuner จี อาร์ Sport Fortuner Leader Fortuner สองจุดสี่ จี นะคะ แปลงหน้าเป็น จี อาร์ Sport แล้วตัวนี้นะคะ ตัวล่าสุดเป็น Fortuner สองจุดสี่ เอส นะคะ ก็ลูกค้าลองคลิกเข้าไปในดูในช่องนะคะ ว่าอยากดูอยากอยากได้เป็นรุ่นไหนนะคะ ถ้าเน้นประหยัดก็จะเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ติ๋วก็พานำชมเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของตัวรุ่น Fortuner สองจุดสี่ เอส นะคะ สีขาวมุกตัวรุ่นนี้เลยนะคะ หวังว่าคุณลูกค้ารับชมแล้วจะชอบในการรีวิวในครั้งนี้นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าสนใจโปรโมชั่นนะคะ อย่าลืมทักมาเลยได้เลยนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นดอกเบี้ยถูกพิเศษนะคะ แล้วก็ส่วนลดนะคะ แล้วก็ของแถมค่ะนะคะ สนใจนะคะ อย่าลืมคลิกลิงก์หรือทักในส่วนของ Line ไอ ดี มาได้เลยนะคะ ติ๋วยินดีให้บริการแล้วก็ ให้เสนอแคมเปญแรงๆได้เลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการ รับชมคลิปในครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ